เฮ้ย หยุดเลื่อนก่อน คุณเคยรู้ไหมว่าเพลงเพื่อชีวิตก็แอบสอนชีวิตได้ลึกซึ้งไม่แพ้ TED Talk ยินดีต้อนรับสู่ podcast เพลงนี้มีอะไร วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักเพลงที่โคตรจะไม่ธรรมดา ทั้งชื่อทั้งเนื้อหา ชื่อเพลงว่า เรฟูจีของวงคาราบาวนั่นเอง เรฟูจีแปลตรงตัวว่าผู้ลี้ภัย แต่ในเพลงนี้ผู้ลี้ภัยไม่ใช่แค่คนที่หนีสงคราม แต่คือคนที่ต้องหนีเพราะโลกไม่ยุติธรรมกับเขา ลองนึกภาพดูนะ คุณอยู่บ้านดีๆวันหนึ่งระเบิดลง ต้องวิ่งหนีจากบ้านที่คุณโตขึ้นมา ไม่มีที่ไป ไม่มีใครต้อนรับ ทั้งที่คุณไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ฟังแล้วเจ็บไหม แต่โลกมันก็เป็นแบบนี้กับหลายคนจริงๆนะ เอาละอย่าเพิ่งเครียดไป วันนี้เราจะมาแชร์ 5 ข้อคิดที่เด็กรุ่นใหม่อย่างเราๆ คุณได้ฟังจากเพลงนี้และเก็บไว้ในกระเป๋าใจ ข้อแรก โลกนี้ไม่แฟร์แต่เราแฟร์ได้นะเว้ย ผู้ลี้ภัยไม่ได้เลือกเกิดในสนามรบ แต่เขาต้องเจอมัน เราอาจไม่ช่วยโลกทั้งใบได้ แต่ก็ช่วยกันไม่ตัดสินคนจากภายนอกได้ชัวร์ ข้อ 2 อย่าทำให้ใครเป็นผู้ลี้ภัยทางใจ ฟังดูดราม่าเนาะ แต่โคตรจริงเลย การบูลลี่ แซะ ล้อแรงๆเนี่ย บางทีก็เหมือนผลักคนให้หนีจากสังคมโดยที่เขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรผิด ข้อ 3 ของที่เรามีคนอื่นอาจจะไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวเดียว บ้านดีๆ ครอบครัวดีๆ หรือแม้แต่ Wi-Fi เล่น TikTok ถ้ามีคุณจึงรู้คุณค่าและใช้มันให้ตัวเองโต และเผื่อแผ่คนอื่นรอบข้างด้วย ข้อที่ 4 ความเข้าใจแพงกว่าความเก่ง ในโลกยุคนี้ใครเข้าใจคนเก่งกว่าชนะ ไม่ใช่แค่รู้มากนะ แต่ต้องรู้ใจคนด้วยนะคะ ข้อ 5 เพลงเก่าก็ให้พลังใหม่ได้ แค่คุณกล้าเปิดใจ เพลงอย่างเรฟูจีก็อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณได้เหมือนดู Netflix เอาละใครว่าเพลงเพื่อชีวิตฟังแล้วต้องเครียด คิดใหม่ได้นะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งได้เลย เพราะตอนหน้าเราอาจจะพาเพลงลุงขี้เมามาจับเข่าคุยกับจิตวิทยาสมัยใหม่ก็ได้นะ <laughs> ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ แล้วเจอกันใน podcast หน้า สวัสดีค่ะ